ท่านรัฐมนตรีมีเรื่องจะพูดกับพวกเราครับขอเรียนเชิญครับ
ให้พี่ๆเขาด้วยไม่ต้องใช่ไหม
ยังไม่จบครับท่าน
อ๋อยังไม่จบ ก็ดีใจนะครับนึกว่าจบหลักสูตรแล้ว แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามก็ดีใจเพราะว่ามากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ <coughs> นั่งก็ได้ยืนก็ได้เอาที่สบายสบาย ก็ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ ดีมาก ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ คนที่เข้ามา ก็มีความสุข คนที่ บริหารหรือคนที่จัดการก็มีความสุข แล้วก็ ที่ดีที่สุดก็คือคนที่เข้ามาเรียนกับคนที่บริหารจัดการโดยเฉพาะ Task Force เข้ากันได้เป็นอย่างดี นะครับ แม้แต่ติดปีกนี่ก็ติดให้กับ Task Force นะ ปีกสวยมากนะ เมื่อกี้ผมได้รู้เลยว่า เวลาผมหลบรู้หลบเนี่ยจะเห็นปีกรู้หลบเป็นปีก <laughs> ก็ขอ อวยพรให้พวกเรามีความสุขกันมากๆนะครับ แล้วก็ กระทรวงอวเนี่ยก็ยังทำงานกันอย่างแข็งขันมากนะครับนี่ Wins 3นี่ยังไม่จบแต่ประเดี๋ยวก็จะจบแล้ว แล้วก็เชื่อว่า Wins 4และ Wins X2 ก็คงจะ เกิดขึ้นนะครับ เชื่อว่าจะเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะออกจากกระทรวงนี้ แล้วหวังว่า ถ้ามี วาสนานะก็ได้อยู่ ตอนที่ หลักสูตร Wins 4และ Wins X2 จบนะ ซึ่งก็ใช้เวลา ประมาณกี่เดือนนะฮะ3 เดือน ปกติ5 เดือน5 เดือนนี่ผมไม่อยู่แล้ว แต่ถ้า3 เดือนนี่3 เดือน 4 เดือนนี่อาจจะยังได้อยู่นะเพราะว่าสถานการณ์การเมืองเราก็ ถ่ายยากนะครับเมื่อกี้พยายามจะถามสว ว่าจะโหวตยังไงเขาก็รักษามารยาทมาก บอกว่าโหวตตามที่พวกเราปรารถนา แต่ว่าพวกเราปรารถนาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ วันนี้ผมก็ได้ทำเรื่อง ร่วมกับท่านปลัดทำเรื่องที่เป็นตัวอย่างว่ากระทรวงเรายังไม่หยุดเลยนะครับก็คือตอนเช้าก็ได้ทำการ ทำ MOU นะครับ เพื่อจะทำหลักสูตร ทัชวิทย์นะครับ ซึ่ง มีเป็น10หลักสูตรนะครับ เอา แสงซินโครตรอนไปทำปริญญาเอกร่วมกับมทส.เป็นต้นนะครับจุฬาไปทำร่วมกับสดร.เป็นต้นนะครับ ได้ใช้ เครื่องมือ ของเราซึ่งแพง แล้วก็มีอยู่เฉพาะที่สถาบันวิจัย แล้วก็มาผนวกกำลังกับสติปัญญาความเป็นเลิศของคณาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็ เชื่อว่าการอุดมศึกษาของเราจะก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนตอนบ่ายที่ ห้องใกล้ๆที่พวกเราประชุมอยู่ตรงนี้ก็ประชุมเรื่อง Sandbox นะครับ Sandbox ตอนนี้ก็เป็น ส่งมาให้เรา approve แล้วเป็นร้อยๆหลักสูตรนะครับแล้วก็เราก็ดูแล้วก็ให้เขาทำได้โดยที่ไม่ต้องรับข้อยกเว้นอะไรเลยก็เป็นร้อยๆหลักสูตรดีๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนหลักสูตรที่จำเป็นจะต้องใช้มาตรการ Sandbox ยกเว้นให้จริงๆนะ ก็มีไม่ถึง10หลักสูตรนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเราได้ปฏิรูปไปเยอะแล้วจนกระทั่งไม่ต้องยกเว้นอะไรก็ทำได้เกือบหมดละส่วนในที่ต้องยกเว้นเราก็ยกเว้นให้เลยนะครับดังนั้นก็ ดูแล้วมันเหมือนกับมันไม่ใช่เวลาที่จะรอรัฐบาลใหม่ คือถ้าจะรอรัฐบาลใหม่ก็ทำเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับเป็นเรื่อง ที่ เป็นเรื่องประจำมันควรจะทำอย่างนั้นแต่ว่ากระทรวงเรายังไม่หยุดเลยนะครับยังใช้เกียร์4เกียร์5ในการขับอยู่เลยนะครับไม่มีชะลอเลยทีนี้ที่จะให้พวกเราเข้าใจชัดๆเนี่ยผมก็เลยยกตัวอย่างว่า Wins แทนที่เราจะหยุดตั้งแต่ Win 2เราก็คิดว่า Win 3ทำทัน เมื่อ Win 3ทำทันก็หารือกับท่านพงษ์รักด้วย Win 4เราไม่ต้องไปรอรัฐบาลใหม่ Win 4ก็ทำเลยนะครับแล้วก็ Win X2 ก็ทำเลยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงบประมาณนะครับ เราพอมีนะ เพราะฉะนั้นก็ น่าทึ่งมากที่เราใช้เวลา2 ปี นะ2 ปีเศษๆไม่ถึง3 ปี เกือบ3 ปีเกือบ3 ปีนะครับทำ Wins ขึ้นมา Win 1 Win 2 Win 3 Win 4 4 Win แล้วก็ X1 X2 อีก2 Win ทั้งหมด6 Win นะครับ ถ้าเป็นในวปอเนี่ยเขาเปิดรุ่นละรุ่นปีละรุ่นเท่านั้นนะแต่ของเรา3 ปีเปิดไปตั้ง6รุ่น และก็3 ปีเนี่ยต้องยอมรับด้วยว่าเป็น3 ปีที่มีโควิดเกือบ2 ปี เราก็ไม่ได้หยุดชะงักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นผลงานเพื่อให้พวกเราปลาบปลื้มใจกัน แต่ที่ผม ปลาบปลื้มเป็นพิเศษก็คือหลักสูตรของเรามีคนนอกกระทรวงอวเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ ท่านสวที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อกี้ก็เป็นคนนอกกระทรวงนะครับ แล้วก็ท่านนักธุรกิจทั้งหลายที่มาเซ็น MOU เมื่อกี้ก็เป็นคนนอกกระทรวง แต่ว่าพวกเขามีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในกระทรวงนะฮะ และพวกเราก็มีความรู้สึกเขาเหมือนเป็นคนในกระทรวง เราคิดอยากจะทำอะไรที่ก้าวหน้า เราก็จะพบเลยว่าพวกเขาจะเป็นพลังที่สำคัญนะครับ แล้วก็ คนที่ไม่ได้อยู่ในกระทรวงอวที่มาอยู่ในหลักสูตร Wins ก็เจริญก้าวหน้าเร็วมากนะ บางคน เข้ามาเป็นรองผู้ว่า คุณ รองผู้ว่าผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ได้กลายเป็นผู้ว่า ยังไม่ได้มาเรียนอะไรเลยมั้ง มาเหรอ คุณ รองผู้ว่ากลางก็กลายเป็นผู้ว่าททท.ไปแล้ว นะครับ เยอะแยะนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มิตรภาพที่เกิดขึ้นก็ขอให้ยั่งยืนนะครับ มิตรภาพเพื่อการงานเพื่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองของหน่วยงานของประเทศของธุรกิจของท่านก็ขอให้บังเกิดผลครับ ขอบพระคุณครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไป ราชการต่างประเทศนะครับ ที่ฮ่องกงกับที่เซินเจิ้น เครื่องบินออก 6 โมงเช้า เพราะฉะนั้นผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4:30 เพราะฉะนั้นก็คงไม่สามารถร่วมงานกับพวกเราได้นะ ก็เดี๋ยวคุยกับพวกเราตรงนี้เสร็จแล้วก็ ขอลาเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะ และสิ่งที่เราเห็นตลอดนะคะ ท่านใส่เกียร์ตลอดจริงๆค่ะท่านไม่เคยหยุดเลย